ครับวันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊กรุ่นพิเศษนะครับซึ่งตัวนี้เป็น s หนึ่งสามารถ,ถใส่กระสุนได้สามสิบถึงสามสิบห้านะสามสิบใสตรงนี้นะครับใส่ทีเดียวสามสิบถึงสามสิบห้านะใส่เสร็จแล้วก็มีมีสปริงหนึงลงมานะครับซึ่งเสร็จแล้วก็ขึ้นไกลยิงได้สบายนะครับซึ่งลูกเบอร์นี้ใส่เต็มแม็กได้สามสิบห้าสามสิบห้าลูก แต่แล้วรุ่นนี้สามารถพับได้พับได้แล้วก็ยืดได้ดยสนุกอันไหนก็ยืดทั้งนี้ครับอันนี้ก็พับออกมาเก็บแล้วก็ข้างหน้านี่ทำได้ยิงปลาได้สะดวกครถถบับมีลูกดลอดสายไว้ตรงกลางนี้ลูกดอกเสาาร็จแล้วขึ้นกันก็ยิงได้เลยครับลูกดลอดทางรุ่นนี้มีแถมยางยิงให้ได้หนึ่งคู่ยังยิงได้หนึ่งคู่ก็คือสองเส้น ลูาดอกให้หนดอกแตนทุกอดอกสดอกแล้วก็มีลูกกระสุนหนึ่ง้นัดพร้อมทั้งเลเซอร์เลเซอร์ม่เลเซอร์อันนี้มีเลเซอร์ทั้งชุดราคาพิเศษอยู่ที่3 5มพันาช่วงโปรโมชั่น3 5มพสนใจติดต่อ0 8 0ย8แปดศูนยกศนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ